สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม เจ็ดบาปไปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะสามารถโหวต line up Gacha Fest ปีใหม่ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนโหวตกันว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราควรจะช่วยโหวตตัวไหน เพื่อทำสุดยอดแบนเนอร์ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอสุขสันต์วันเกิดน้องเดียเน่ด้วยนะครับ เย้ ก็นี่เลยนะ เพื่อนๆสามารถสังเกตได้นะครับ มันจะมี Happy Birthday อยู่นะ ใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ ลองไปคุยกับน้องเดียเน่ได้นะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาของขวัญให้น้องเนี่ย ความสัมพันธ์นะครับสนิทสนมกับน้องเนี่ย เราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากด้วยนะ โอเค ก็มา เดี๋ยวผมค่อยให้นะครับ เรามาดูคะแนนโหวตกันเลยดีกว่า บอกเลยตื่นเต้นมากสำหรับวันนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะสามารถโหวตได้นะครับสำหรับตัวละคร Fest เนี่ยเอาจริงเพื่อนๆผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้า หก ตัวนะครับที่ดูตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าโอเคหมดเลยนะทั้ง หก ตัวนะครับ มา อันดับแรกนะครับโอ้โหยังคงเป็น Meliodas มืดเพื่อนๆ ผู้ทรยศ Meliodas นะครับที่ สอง ก็เหมือนเดิมเลยเอทรอซ่านะครับแล้วก็ที่สาม Elizabeth แสงนะครับเหมือนเดิมเลยสามอันดับ ส่วนอันดับ สี่ ห้า หก เฮ้ย โอเค โอเคครับ merlin ยังคงอยู่อันดับที่สี่นะครับแล้วก็ทิ้งห่างอันดับห้ากับอันดับหกพอสมควรเลยนะส่วนอันดับที่ห้าเนี่ยตอนนี้เดียเน่แซงขึ้นมาแล้วเพื่อนๆส่วนลูเชลที่อยู่อันดับหกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคะแนนเนี่ยมันก็มาติดๆนะก็ยังมีโอกาสนะครับที่สามารถจะกลับมาแซงน้องเดียเน่ได้นะก็สำหรับใครที่อยากได้ลูเชลกันนะครับก็สามารถโหวตได้นะครับเอาจริงๆเพราะว่าใน ไอ ดี เนี่ยจริงๆมันก็ควรมีตัว Fest นะครับแต่ละตัวเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่แล้วนะแต่สำหรับผมเนี่ยอยากได้น้องเดียเน่นะครับตอนนี้นะส่วนอันดับที่เจ็ดนะครับจะเป็นดัตแอสซอลนะครับ แล้วก็บันขยับขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยววันนี้ตกลงไปอีกอันดับหนึ่งนะครับโกเทอร์กับเซลดิสก็เหมือนอยู่ที่เดิมนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ คะแนนโหวต Fest นะก็สำหรับตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะชิงตำแหน่งนะครับคนสุดท้ายเนี่ยก็มีแค่สองคนแล้วล่ะน้องเดียเน่กับลูเชลมาการเลตนะครับสองตัวนี้นะว่าใครจะได้ไปอยู่ใน line up นะครับใครอยู่ทีมไหนเนี่ยต้องช่วยเชียร์ด้วยนะสองคนนี้บอกเลยว่าสูสีมากนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครทั่วไปดีกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะตึงกว่านะ โอเคสำหรับอันดับหนึ่งนะครับคนเดิมเลยเจ้าชายแห่งความมืดเซลดิสนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคะแนนโหวตเนี่ยเพื่อนๆเกือบเท่ากับดัตเลยนะ อันดับสองก็เหมือนเดิมนะครับ โหคะแนนนี่สูสีมากนะครับก็เซลดิสนะต่างกันแค่ สองพัน กว่าแต้มเองนะส่วนอันดับสามเป็นน้องเดียเน่ว่ายน้ำนะครับโอเคสามอันดับแรกเหมือนเดิมอันนี้อุ่นใจละสี่ ห้า หกก็เหมือนเดิมเลยโกเทอร์เฟรแล้วก็ลิเลียนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเจ็ด merlin นะครับแปด ซาเนลีเก้าบันแลกนาล็อกขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ โอเคส่วนอันดับสิบนะครับ เป็น เทพอสูร melio ดัสนะครับตกมาหนึ่งอันดับนะแล้วก็โมโนเดี๋ยวโมโนนี่รู้สึกว่าคนโหวตขึ้นมาเยอะนะเนี่ยกลายเป็นสิบเอ็ดนะครับส่วนน้องล่านี่ก็ขึ้นมาเหมือนกัน ขึ้นมาหนึ่งอันดับเป็นสิบสองนะครับลิสแดงโอเค eastin ฮาโลวีนนะครับก็ขึ้นมาสิบสี่แล้ว <laughs> มาพร้อมกับโดนาเลยนะโอ้โหโดนานี่ดีดมาเยอะมากนะครับเมกาด้าสิบหกนะครับยอมุนการหรือว่าเจงูสิบเจ็ด เดลีเอลีตกลงมาแล้วนะครับสิบแปดนะตอนนี้แล้วก็เพเยอร์ชินสิบเก้ามาโทน่ายี่สิบเพื่อนๆแล้วก็นี่นะครับ เหล่าพวกที่อยู่ข้างล่างนะน้องวาเลนติจริงๆก็ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าผมว่าน่าจะตามไม่ทันแล้วนะวาเลนติตัวนี้นะครับเพราะตอนนี้แค่ แปดพัน แต้มเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่เหลือนะก็สำหรับตู้ทั่วไปนะครับตอนนี้ถ้า จะโหวตนะ ผมแนะนำว่ามาโท พลทหารฮาโลวีนมาโทน่าเพื่อนๆเพราะคนเล่นใหม่บางคนอาจจะไม่มีตัวละครนี้นะซึ่งตัวละครนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับส่วนไอ้ซีเกิดกับบุญฮิวเนี่ยบุญฮิวแจกไปแล้วแล้วก็ซีเกิดเนี่ยมันลงตู้บ่อยอยู่แล้วด้วยนะครับเอาจริงสองตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชียร์อะไรมากนะ ถือว่าเดลีเอลีนะครับกับเพชิเนี่ยมันเป็นตัวละคร seasonal นะครับเอามาอยู่ใน line up ก็โอเคอยู่แหละเพราะคนที่ไม่มีนะครับจะได้เปิดตัวละครแล้วก็เปิด costume ใหม่ของพวกเขาด้วยนะก็ถ้าโหวตเนี่ยอาจจะช่วยโหวตมาโทน่านะครับเพิ่มหน่อยนะให้มันชัวร์นะครับว่าติดอยู่ใน top ยี่สิบ แน่ๆนะแล้วก็ยอมุนการเมเกอร์ด้านะครับพวกนี้ก็ยังควรจะโหวตอยู่นะเพราะว่าถ้าเราชะล่าใจเนี่ยอาจจะตกได้นะครับรวมไปถึงน้องลิส eastin ฮาโลวีนแล้วก็โดนาด้วยนะครับ เออสำหรับใครที่ไม่รู้จะโหวตอะไรนะผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนนะครับที่ผมบอกเนี่ยก็สามารถโหวตได้เลยนะเอาให้ชัวร์ว่าตัวที่เราอยากได้เนี่ยมันจะอยู่ใน line up นะครับจะมีน้องลิส eastin โดนานะครับเมเกอร์ด้ายอมุนการแล้วก็มาโทน่าฮาโลวีนเพื่อนๆพวกนี้เนี่ยผมแนะนำนะสำหรับวันนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมก็โหวตเลยดีกว่า แน่นอนนะครับ diane ครับ <laughs> แล้วก็ตัวละครทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะโหวตเป็น เทศกาลเหรอ เทศกาล อ่าฮาโลวีนนะครับมาโทน่าผมช่วยโหวตก่อนหนึ่งอัน ผมโหวตให้ลิสกับ eastin แล้วกัน โอเคก็สำหรับ line up วันนี้นะครับที่ผมจะโหวตนะ อย่างที่บอกนะครับโหวตตัวที่เราอยากจะได้ให้มันอยู่ใน line up ชัวร์ๆนะสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่โหวตเนี่ยมันหลุดไป บอกเลยว่าเสียใจแน่นอนนะ โอเค สรุป festival ของผม Diane นะครับ แล้วก็อัศวินทั่วไปมีลิท Christmas ปีที่แล้ว eastin ฮาโลวีนกับมาโทนาฮาโลวีนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปโหวตนะครับ คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะว่า line up เนี่ยจะเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากคะแนนที่ดูของวันนี้นะ ผมบอกเลยว่าไอ้ Gacha รอบหน้าเนี่ยคือใครที่มาเล่นใหม่นะครับ ตัวที่ออกทุกตัวเนี่ยคือแทบจะเป็นตัวที่สามารถเอาไปใช้งานได้เกือบหมดเลยนะ ยกเว้นแค่บางตัวนะครับ ที่อาจจะเอามาเพื่อปลด skin เฉยๆนะครับ อย่างเช่นเอ่อเดลิเอลิแล้วก็เพเยอร์ชิน แต่อย่างที่บอกครับ มันก็เป็นตัวละคร seasonal นะครับ โอกาสที่มันวนมาให้เปิดเนี่ยมันก็ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมีไว้ในตู้ให้มันหลุดมาสักตัวมันก็ไม่แย่เหมือนกันนะ และสุดท้ายจริงๆแล้วเพื่อนๆก่อนที่จะจากกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของกิจกรรมปีใหม่ปีที่แล้วนะครับ นี่นะ หก มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยปีใหม่มันค่อนข้าง late เพื่อนๆ คือ patch เนี่ยมันมาวันที่ เจ็ด ตอนเที่ยง สิบห้า นาทีนะครับ ก็ตัวใหม่นะครับปีที่แล้วเนี่ยเป็นดักมืดตัวนี้เลยนะ แต่ว่าที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูจริงๆเนี่ยคืออันนี้ครับ อีเวนต์นี้เลยเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ costume นะครับ ที่ไม่ใช่ของป๋าเอสคานอร่าง Ultimate กับ Christmas ปีนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งซื้อครับ เพราะปีใหม่นะครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะมีกิจกรรมลดราคาแล้วก็rerun จำหน่าย costume ด้วยนะครับ เพชรที่ใช้นะจากเดิมเนี่ยอันนี้คือระดับ ยู อาร์ นะครับ จาก สามสิบ เพชรเนี่ยมันจะเหลือแค่ชิ้นละ ยี่สิบ เพชรเท่านั้นเพื่อนๆ คือจากเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อให้ครบทั้ง สาม ส่วนนะครับ มันต้องใช้เพชร เก้าสิบ ใช่ไหม อันนี้เนี่ยเท่ากับว่าเพื่อนๆจะใช้แค่ หกสิบ เท่านั้นเองนะ เรียกได้ว่าซื้อ สอง แถม หนึ่ง ก็ว่าได้นะครับ ก็นี่นะครับจะเป็นตารางนะ คือระดับ ยู อาร์ เนี่ยที่ผมบอกนะครับ สามสิบ เหลือแค่ ยี่สิบ แล้วก็ costume ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถจัดได้นะ เพราะว่าจาก ยี่สิบ เนี่ยจะเหลือแค่ สิบห้า เพชรนะครับ สุดท้ายระดับ อาร์ จาก สิบ เพชรเหลือแค่ เจ็ด เพชรเท่านั้นนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも。